มาพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาจ้า กินคักๆเลยมื้อนี้นะกินสมอยากเลยจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองจ้า คำแรกเลย อืม แซ่บคัก ผักคอดเข้ากันแฮงจ้ะ เบิ่งดูจ้ะ กุ้งเนื้อเด้งๆเลยพี่น้อง มาคำต่อไปเลยจ้ะ ครับ น้ำจิ้มเนาะจ้าสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวเฮ็ดแบบใดก็คือหลาใส่พริกขี้หนูเขียวเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่พริกขี้หนูเขียวตำใส่กันกับหากผักชีแล้วก็ต้นผักชีนี่จ้านี่นี่นี่ผักชีแบบนี้จ้ะผักชีฝรั่งใส่ทั้งต้นทั้งหากเลย สดเลยจ้ะ ค่ะแต่อีพ่ออีเมีย ผักเกษตรผักกระถิน ครับ เครื่องปรุงกะ มี น้ำปลา น้ำตาลบักนาวมีซ้ำนั่นจ้าปั่นพริกเขียวพริกขี้หนูเขียวใส่กันกับกระเทียม อุ้ยแต่แซ่บคัก ผักเนี่ยหลายแฮง เพราะว่าปลูกไหมจ้ะปลูกเอาจ้ะพี่น้อง ผักคอดนี่ก็บ่ได้ซื้อจ้ะ อืม สดคำใหญ่ๆดู เบิ่งดูจ้ะ เมนูนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง เครื่องปรุงครบบ่จ้าเมื่อกี้นะ ผงชูรสน้ำปลา น้ำตาลมะนาว ปั่นใส่เดียวจ้ะ ก็สิได้เป็นสีนี่เลย อย่าใส่พริกแดงเด้อจ้ะ หันอยากได้เป็นเป็นน้ำซีฟู้ดสีเขียวจังซี่ อย่าใส่พริกแดงจ้ะ พี่น้องใส่พริกแดงอ่ะ เวลาตำหรือปั่นออกมาสีมันสิเป็นสีดำเลยจ้ะสิบ่ได้สีเขียวแบบนี้ ถึงสิใส่ต้นผักชีนี่ก็ตามนี่ คันใส่พริกแดง เขียวกับแดงใส่กันมันสิกลายเป็นน้ำจิ้มสีดำๆบ่เป็นตากินจ้ะ อันอยากตำซีฟู้ดสีแดงให้ใส่พริกพริกแดงตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยแล้วก็ใส่หากผักชีจ้ะบ่ต้องเอาลำต้นมันใส่นำ อืม แซ่บแฮง อ๋อจ้ะ กินคำไหนก็อยากให้เบิ่ง มื้อนี้ลมเย็นเย็น คันเราใส่เครื่องปั่นกระเทียมก็บ่ต้องเอาเปลือกออกก็ได้จ้ะแต่ว่าเราล้างล้างน้ำทำความสะอาด แล้วเอาลงไปปั่นเลย อืม ราดคักๆเลยจ้ะ เนื้อกุ้งใสเด้งขาวงามคัก เดี๋ยวคำนี้สิห่อจ้ะ อุ้ยแซ่บค่ะ อีพ่ออีแม่ กินคำใดก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ มุมเลยพี่น้อง อันนี้นี่เข้ากันเบิดซุแนว อืม ยอดผักเกษตรบ่อยากหลายปานใด